สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม BRIGONZ และวันนี้ก็อยู่กันในรายการ สิบ อันดับและ สิบ อันดับในวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือ สิบ อันดับเกม Survival ที่คุณต้องเอาตัวรอดจนถึงเฮือกสุดท้ายนะครับผม จะมีเกมอะไรบ้างนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับผม ขอขอบคุณข้อมูลการจัดอันดับโดย pepper dot net ครับผม อันดับที่ สิบ DayZ เคยนึกฝันไหมว่าถ้าตัวคุณได้ไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้จริงๆ จะเป็นยังไง เกมนี้จะทำให้ฝันร้ายของคุณเป็นจริง คุณคือมนุษย์คนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาในโลกที่เต็มไปด้วยซากศพ คุณต้องหาเสบียงอาหารน้ำดื่มประทังชีวิต สร้างที่พักหาอาวุธเพื่อเอาชีวิตรอด แต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะยังมีผู้เล่นคนอื่นๆ คอยแย่งชิงทรัพยากรคุณตลอดเวลา เรียกได้ว่าสิ่งที่คุณควรระวังยิ่งกว่าพวกซอมบี้ก็คือมนุษย์ด้วยกันเองนี่แหละครับ อันดับที่ เก้า ARK Survival Evolved เอาตัวรอดธรรมดาว่ายากแล้ว เอาตัวรอดท่ามกลางดงไดโนเสาร์ยิ่งยากกว่า คุณคือมนุษย์ที่ตื่นขึ้นมาบนเกาะร้าง โดยไม่มีอะไรติดตัวเลย คุณต้องหาของมาสร้างที่พัก ทำอาวุธ เพื่อปกป้องตัวเอง จากเหล่าไดโนเสาร์ที่พร้อมจะเขมือบคุณทุกเวลา ฉากต่อสู้กับไดโนเสาร์นั้นตื่นเต้นเร้าใจเอามากๆ แถมคุณยังจับมันมาเลี้ยงเพื่อคอยใช้งานได้อีกด้วย เหมือนกับเกมเอาชีวิตรอดแบบ multiplayer เกมอื่นๆ สิ่งที่คุณต้องระวังนอกจากไดโนเสาร์ก็คือมนุษย์ด้วยกันเอง อันดับที่ แปด Don't Starve คุณจะได้รับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ที่ถูกปีศาจจับมายังแดนลึกลับ เป้าหมายของคุณคือเอาชีวิตรอดจากสถานที่นี้ให้ได้ จุดเด่นของเกมคือความลับในดินแดนนี้ที่มีมากมายรอให้คุณออกไปสำรวจ แต่ก่อนหน้านั้นคุณจะต้องเอาชีวิตรอด ทั้งหาอาหาร ทำอุปกรณ์ ทั้งยังต้องก่อกองไฟตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้สัตว์ประหลาดเข้ามาย่างกราย แต่คุณก็สบายใจได้แค่คืนแรกๆเท่านั้น เพราะคืนหลังๆจะมีสัตว์ประหลาดที่ไม่กลัวไฟโผล่ออกมาด้วย คุณต้องหาของเพื่อปกป้องที่พักของคุณอย่างสุดกำลัง แต่อย่าลืมปากท้องเพราะไม่งั้นคุณจะหิวตายซะก่อน อันดับที่ เจ็ด The Long Dark เกมที่คุณต้องเอาชีวิตรอดในสภาวะหนาวเหน็บทางดินแดนเหนือ และฝูงหมาป่าอันหิวโหย ถ้าพูดในแง่ความสมจริงในการเอาชีวิตรอด เกมนี้ตอบสนองคุณได้ดีเยี่ยม นอกจากความหิวกระหาย ตัวละครยังมีความเหนื่อยล้า ความหนาว อาหารและเครื่องดื่มเน่าเสียได้ ถ้าฝืนกินคุณก็จะป่วย อาการป่วยแต่ละอย่างก็มีวิธีรักษาต่างกันไป ถ้าเดินบนพื้นน้ำแข็งอย่างไม่ระวังก็จะจมน้ำ ถ้าเสื้อผ้าเปียกไม่รีบทำให้แห้งคุณก็จะแข็งตาย ถ้าคุณแสวงหาเกมเอาชีวิตรอดแบบ hardcore ต้องไม่พลาดเกมนี้เลยครับ ซึ่งเกมนี้นะฮะยิ่งปรับระดับยากเท่าไหร่ก็จะยิ่งท้าทายเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม อันดับที่ หก Minecraft เกมที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกเกมแนว Survival ถึงระบบการเอาตัวรอดของเกมนี้จะไม่มากมายเท่ากับเกมอื่น แต่จุดเด่นของเกมนี้คือระบบสร้างที่หลากหลาย คุณสามารถสร้างอะไรก็ได้ในเกมนี้ เพราะระบบการสร้างไม่ค่อยอิงความสมจริงเท่าไหร่ ทำให้คุณสรรสร้างได้ทั้งบ้านหนึ่งหลัง หรือเมืองทั้งเมืองก็ยังได้ กราฟิกของเกมยังน่ารักและเล่นได้ทุกเพศทุกวัย และระบบพื้นฐานอย่างความหิว หรือเหล่าปีศาจที่ต้องเอาตัวรอดก็ยังมีตามแนวเกม Survival ทั่วไป อันดับที่ ห้า Banished ต่างจากเกมอื่นๆใน list นะครับ เกมนี้ไม่ได้ให้คุณถือขวานหาของออกไปฆ่าคนอื่น แต่จะให้คุณบริหารจัดการหมู่บ้านให้ผ่านพ้นฤดูหนาวและความอดอยากไปได้ เกมนี้มีรายละเอียดที่น่าทึ่งมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอายุต้องใช้เวลาหลายปีกว่าเด็กจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เพื่อออกมาทำงานระหว่างนั้นคุณต้องจัดการทรัพยากรบุคคลต่างๆนะครับ วางแผนสร้างบ้านเพื่อผลิตคน สร้างโรงเรียนผลิตเด็กให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ สร้างโบสถ์เพื่อเพิ่มความสุขนะฮะ วางแผนเก็บเกี่ยวในฤดูถัดไป เตรียมอาหารสำหรับฤดูหนาว ที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สิ่งที่ยากคือข้อจำกัดหลายๆอย่างที่คุณต้องวางแผนดีๆ ไม่งั้นจะจบลงด้วยความตายของคนทั้งหมู่บ้านแทน อันดับที่ สี่ The Forest คุณจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินตก แต่เมื่อคุณตื่นขึ้นมาก็พบว่าบนเกาะนั้นเต็มไปด้วยคนป่ากินคนที่จะต้องเอาชีวิตคุณ จุดเด่นของเกมคือความสยอง ที่หาไม่ได้ในเกมเอาชีวิตรอดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นศพที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆตามพื้น หัวกะโหลกที่เรียงรายตามทาง คนป่าที่ซุ่มอยู่ในความมืด พวกคนป่ายังมีความสามารถหลากหลายที่คุณต้องรับมือ บางตัวปีนต้นไม้ได้ว่องไว บางตัวถึกสุดๆ แถมยังมีพวกตัวกลายพันธุ์อีกด้วย เรียกได้ว่าชีวิตคุณจะแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา อันดับที่ สาม State of Decay เกมนี้นะครับได้รับกล่าวขานว่าเป็นเกมแนว Survival Zombie ที่สมจริงที่สุด นอกเหนือจากระบบการเอาชีวิตรอดทั่วไป คือเนื้อเรื่องของเกมที่น่าติดตาม คุณสามารถควบคุมตัวละครได้หลายตัวออกหาอาหารทรัพยากรเพื่อสร้างชุมชนขนาดย่อม แต่ละคนก็จะมีเรื่องราวต่างกันไป เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ คุณก็จะเริ่มผูกพันกับพวกเขา นั่นคือสิ่งอันตราย เพราะซอมบี้ในเกมนี้ก็โหดพอที่จะทำให้พวกเขาตายได้ทุกเมื่อ แล้วถ้าคนใดคนหนึ่งตายไป เขาก็จะหายจากเกมไปเลย คุณจะต้องเล่นตัวละครคนอื่นที่ยังรอดอยู่ แต่ขวัญกำลังใจของพวกเขาก็จะลดลง โลกของเกมยังกว้างใหญ่ มีที่ให้คุณออกไปสำรวจมากมาย ถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์ดังอย่าง The Walking Dead เกมนี้ตอบโจทย์ของคุณได้อย่างดีเยี่ยม อันดับที่ สอง Subnautica ถ้าคุณเบื่อการเอาชีวิตรอดบนพื้นดินปกติแล้ว เรามาเอาตัวรอดใต้น้ำกันดูบ้าง คุณจะได้รับบทเป็นนักบินอวกาศคนหนึ่ง ที่ยานตกลงมาบนดาวที่เต็มไปด้วยน้ำ คุณต้องผจญภัยในโลกใต้น้ำสร้างฐานทัพหาทรัพยากร และเอาชีวิตรอดแบบเกมทั่วๆไป ใต้น้ำยังเต็มไปด้วยเอเลี่ยนโหดร้ายชนิดที่ว่าฉลามบนโลกกลายเป็นลูกแมวไปเลยทีเดียว แถมระบบกลางวันกลางคืนก็ยังทำให้เอเลี่ยนโหดร้ายต่างกันอีกด้วย ถ้าคุณแสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่เกมนี้ตอบสนองคุณได้เต็มๆ อันดับที่ หนึ่ง This War of Mine เกมที่หลายๆสำนักต่างยกให้เป็น Survival ที่ดีที่สุด คุณจะได้บังคับตัวละครหลากหลายเพื่อเอาชีวิตรอดผ่านช่วงสงครามไปให้ได้ จุดเด่นของเกมก็คือการเล่นกับศีลธรรมในตัวมนุษย์ ภาวะจิตใจของตัวละครนึกภาพว่าคุณกำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนัก แต่คุณกลับพบบ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยอาหาร บ้านหลังนั้นมีแค่สองสามีภรรยาสูงวัย คุณจะเลือกขโมยอาหารจากพวกเขาหรือไม่ ถ้าคุณขโมยตัวละครของคุณจะรู้สึกเศร้า รวมถึงคนอื่นในกลุ่ม ถ้าคุณไม่บำบัดพวกเขาอาจจะถึงขั้นท้อแท้ถึงขนาดทำร้ายกันเองหรือฆ่าตัวตาย การฆ่าคนก็ส่งผลถึงจิตใจพวกเขาด้วยนะครับ ตัวละครยังมีความสามารถหลากหลายต่างกัน แผนที่ที่สุ่มทุกครั้งที่เริ่มเกม ก็ทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกมยังเป็นสารบอกไปยังทุกคนอีกด้วยว่าสงครามนั้นโหดร้ายต่อโลกมนุษย์มากเพียงใด เอาเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับเกม Survival ที่คุณต้องเอาชีวิตรอดจนเฮือกสุดท้ายนะครับผม มีเกมไหนที่ถูกใจกันบ้างนะฮะก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Steam ได้นะฮะ ซื้อของแท้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Steam ไว้ล่าง description นะครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับคนที่ถูกใจมากๆนะฮะอยากแชร์ให้เพื่อนๆดูกันต่อไปก็กดแชร์กันได้เลยนะครับผม ไปแล้วจ้า